สวัสดีครับ ร้านช่างเมย์กุญแจนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว เรามาทำกุญแจ smart Key mazda 2 skyactiv เพิ่มนะครับ ของลูกค้ามีอยู่ดอกเดียว หายไป 1 ดอก อยากได้ใหม่อีก 1 ดอก ไว้เป็นสำรองนะครับ ร้านช่างเมย์บริการ ลบข้อมูลดอกเก่าที่หายไป ไม่สามารถนำมาใช้งานกับรถคันนี้ได้อีกนะครับ แล้วลงโปรแกรมดอกใหม่ให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เรามาลอง test ระบบรีโมทกันดูนะครับ ครับ unlock ล็อก ใช้ได้นะครับ unlock ระบบล็อกจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเปิดประตูอยู่ โอเค ล็อก unlock ใช้งานได้ทั้ง 2 ดอกนะครับ เดี๋ยวเราลองมา switch on ครับ โอเค ปล่อยหน้าปัดก็จะขึ้นมานะครับเหยียบเบรก สังเกตไฟกุญแจสีเขียวๆจะขึ้นนะครับ ถ้าเราลงโปรแกรมไม่ครบไฟตัวนี้มันจะค้างนะครับ ถ้าค้างนี่จะแก้ยากนะครับ ถ้าไม่ให้ช่างชำนาญงานแก้ให้ก็ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวนะครับ แต่มาร้านช่างเมย์จบทุกงานครับผม สตาร์ทดูครับ โอเค สตาร์ทติดไฟดับไปแล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ ดับเครื่องลองอีกครั้งหนึ่งครับ switch on กด 2 ครั้งนะครับ ไฟแดงจะค้างเป็นรูปกุญแจ เหยียบเบรกปุ๊บจะต้องมีไฟเขียว กดสตาร์ท สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ สนใจทำรีโมท smart Key รุ่นไหนติดต่อได้นะครับ ที่ร้านช่างเมย์กุญแจครับ ยินดีให้บริการครับ โทรสอบถามราคาสอบถาม ก่อนทำได้ครับ ขอบคุณครับ